ครับสวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกท่านครับวันนี้ข่าวหล่นมาอีกแล้วนะครับที่การประดูเมียวนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันขึ้นอีกแล้วกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนครับ มาในวันนี้ก็มีหลายๆกลุ่มนะครับ เข้ามาร่วมกันโจมตีกองทัพพม่าแตกสลายนะครับทำให้กองทัพพม่าเสียชีวิตไป 26 รายและบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ แล้วฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจนะครับ ที่จะเสริมกำลังเข้ามาในก้านประดูเมียวก็ ทางเครื่องบินและทางเฮลิคอปเตอร์และทางขบวนรถนะครับ ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF เข้าถล่มได้หลักยิงตามหมู่บ้านเต็มไปหมดนะครับ มาในวันนี้ก็ถือว่าดูเดือดครับฝ่ายกองทัพพม่าได้เสียจำนวนมากครับ แล้วฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้เสียอาวุธยุทโธปกรณ์และอาวุธปืนและลูกกระสุนปืนเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองกำลังกลุ่ม PDF ยึดได้นะครับ มาดูครับฝ่ายกองทัพพม่านั้นมีการสูญเสียเป็นจำนวนมาก เพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าพยายามที่จะเข้าลุกลานและเข้าปราบปรามกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF มาในวันนี้ก็ถือว่าฝ่ายกองทัพพม่านั้นไม่สามารถเข้าได้นะครับ ก็ได้เสียกำลังไปนะครับข่าวด่วนวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วฝ่ายกองทัพพม่านั้นไม่สามารถบุกรุกเข้ามาได้ในพื้นที่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ